คุณผู้ชมคะเมื่อนึกถึงก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ก็ต้องมีร้านแม่ศรีเรือนติดโผอยู่แน่นอนค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ร้านแม่ศรีเรือนเขาก็ได้ขยายธุรกิจลูกนะคะ นั่นก็คือร้านขนมหวานแม่ศรีเรือน ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคไม่แพ้กันค่ะ ไปติดตามแนวคิดการต่อยอดนะคะ แล้วก็การพัฒนาไปพร้อม ๆ กันในจากร้อยสู่ล้านค่ะ
อีกหนึ่งขนมไทยพื้นบ้านที่รู้จักกันดีหาทานง่ายจนหลายคนอาจไม่เห็นค่า ว่าจะสามารถทำให้เกิดธุรกิจเงินล้าน แต่คุณปรีชาเรืองรุ่งทายาทรุ่นหลานร้านแม่ศรีเรือน ที่เคยช่วยงานร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตั้งแต่ครั้งยังเยาว์กลับเป็นผู้ริเริ่มพัฒนาสูตรทำให้ขนมครกขนมเบื้อง สามารถจำหน่ายขึ้นห้างได้ และเปลี่ยนค่านิยมของคนทั่วไปที่จะทานขนมครกเฉพาะช่วงเช้า
แต่ก่อนนี้ก็คิดเหมือนกันว่าโอ้โห มันจะกินหรือมันจะมีคนกินหรือเปล่า แต่ด้วยด้วยเราทำไปตอนแรกๆเนี่ยอยู่ในห้างเนี่ยผมว่ามันมีความรู้สึกว่า อากาศมันเย็นในห้างแล้วก็ คนเขาก็ลองกินดูนะผมผมว่านะแล้วเขาก็ติดไปในเรื่องของขนมครกมันก็กินทั้งวันได้นะ เพราะว่าเวลามาแม่ศรีเรือนเนี่ยมานั่งทานอาหารก๋วยเตี๋ยวปั๊บเนี่ย ก็สั่งขนมครกไปวางที่โต๊ะไปนั่งทานรอก๋วยเตี๋ยวก่อน
โดยคุณปรีชาเผยว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่การคิดค้นรูปแบบเตาขนมครกด้วยตัวเอง เพราะเตาทั่วไปจะมีความร้อนมากจนทำให้คนงานไม่สามารถขายได้ตลอดทั้งวัน
คนเราเนี่ย ถ้าเราใช้คนที่เขา ทำงานให้เราถ้าเกิดว่า มองแล้วมันยากกับเขาเนี่ย เขาก็ไม่อยากจะทำงานให้เรา เพิ่งมาคิดยังไงว่าทำแล้วมันสนุก อย่าเพิ่งไปมองเรื่องเงิน ผมก็เลยค่อยๆดัดแปลงเรื่องของเตาเนี่ยมาประมาณสัก สองปีสามปีห้าปี ผลิตเองกลึงเอง คนงานพอไปหยอดปั๊บ เปิดไฟแล้วไม่ต้องกลัวขนมครกไหม้ จะไม่ไหม้ใช้แก๊สสบาย
และด้วยจุดเริ่มต้นที่ต้องการต่อยอดจากงานที่ทำ จากงานเสริมจึงเริ่มกลายมาเป็นงานหลัก เพราะนอกจากที่จะทำขายหน้าร้านแม่ศรีเรือนแล้ว ยังสามารถเปิดร้านขายเฉพาะขนมครกขนมเบื้องได้ในหลายสาขาตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
จะทำให้
จุดเด่นของขนมครกแม่ศรีเรือนคุณปรีชามั่นใจว่าอยู่ที่ความลงตัว
กะทิสด ข้าวไรซ์เบอร์รี่
จนกลายเป็นความหอมอร่อย
งั้นเดี๋ยวใส่จานสองจานไรซ์เบอร์รี่จานแล้วก็
โดยสูตรขนมครกของทางร้านมีการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งขนมครกข้าวขาวที่มีการผสมข้าวกล้องเพื่อคุณประโยชน์และขนมครกไรซ์เบอร์รี่ที่ทางร้านได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก ที่ต้องการรณรงค์ให้คนไทยหันมาบริโภคข้าวไรซ์เบอร์รี่กันมากขึ้น
ตัวผมก็ต้องพัฒนาทำข้าวไรซ์เบอร์รี่ขนมครกให้ได้ ก็ตอนแรกก็ <laughs> ยากอยู่เหมือนกันเพราะข้าวไรซ์เบอร์รี่มีขีดจำกัดในเรื่องของสีมันดำว่ามันมองยากในเรื่องของความสุขอะไรต่ออะไรเงี้ย แต่จริงๆก็มาพัฒนาอยู่พักหนึ่งก็ก็สามารถทำได้
และจากการที่คุณปรีชาได้เดินทางศึกษาดูงานต่างประเทศบ่อยครั้ง จึงเกิดไอเดียก้าวไกล อนาคตอยากทำให้ฝันของธุรกิจเป็นจริงอีกขั้น ด้วยการพัฒนาขนมครกไทยให้หาทานได้ในรูปแบบแช่แข็ง ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการวิจัยและพัฒนา ควบคู่กับการพัฒนาสูตรขนมไทยอื่นๆ อย่างขนมเบื้องหรือขนมถ้วยให้ติดตลาดมากขึ้น จึงถือเป็นอีกหนึ่งความหวังที่เราจะเห็นขนมไทยก้าวไปไกลในระดับสากล จตุพร อัธโยโคถ่ายภาพ วรุณวราสิน True โฟร์ ยู รายงาน